ชิมไปทั่วโลกอะไรสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดย ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
สวัสดีครับ จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มครับ และวันนี้นะครับผมจะแนะนำร้านอร่อยนะครับ แล้วก็เมนูอาหารอร่อยๆนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ชมและผมได้ชิมกัน แต่ตอนนี้นะครับผมขออนุญาตสั่งกาแฟก่อนครับ กับร้าน Aminit Coffee House นะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยพหลโยธิน สี่สิบ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลสัตว์นั่นเองนะครับ และตอนนี้นะครับเมนูอาหารเนี่ยได้ข่าวว่าส่งตรงถึงบ้านผมแล้ว จะเป็นเมนูอะไรไปดูกันเลยครับ
ช่วง ร้านนี้สิเจ๋งสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัดบริการด้านวิศวกรรมระบบประกอบอาคารอย่างมืออาชีพกว่า สิบแปด ปี
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟปิยฉัตรปิยวัชราวิจิตรค่ะ เป็นเจ้าของร้านกุ้งถังเจ้าแรกในเมืองไทยค่ะ ค่ะ ร้านกุ้งถังเรานะคะ ก็เปิดสาขาแรกที่ตลาดเลียบด่วนรามอินทรานะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ปัจจุบันก็เปิดมาประมาณ ห้า ปีแล้วนะคะ ก็เป็นร้านอาหารสไตล์อเมริกันซีฟู้ดค่ะ ที่เรานำสไตล์ใหม่ๆนะคะ เข้ามาให้คนไทยได้ลองทานกันค่ะ จะเป็นการเสิร์ฟวัตถุดิบคู่กับซอสสูตรเฉพาะนะคะ ที่เรานำเข้าเครื่องเทศมาจากอเมริกามากกว่า สิบห้า ชนิดเลยค่ะสำหรับความพิเศษของร้านกุ้งถังนะคะ ที่เราทำให้เราไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ก็อยู่ที่ว่าเรานะคะใช้วัตถุดิบคัดนะคะไซส์พิเศษส่งสดวันต่อวันนะคะ แล้วตัวสูตรสำคัญของเราก็จะเป็นเรื่องของซอส signature ของที่ร้านค่ะ ชื่อ Bang Bang Sauce นะคะ เป็นซอสที่นำเข้าเครื่องเทศจากอเมริกานะคะ มาคลุกเคล้าแล้วก็ปรับเปลี่ยนรสชาติให้เหมาะกับคนไทยค่ะ ตัวนี้ค่ะจะไม่มีส่วนผสมของพริกเผาหรือเครื่องเทศอื่นๆเลยค่ะ เป็นสูตรลับเฉพาะของที่ร้านค่ะสำหรับกุ้งถังนะคะ เราก็มีให้เลือกหลายขนาดนะคะ มีตั้งแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทถึง เอ่อ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ จะสั่งเป็นกุ้งล้วนอย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าชอบหลายๆวัตถุดิบนะคะ ก็จะเป็นชุดรวมซีฟู้ดค่ะ มี สี่ ห้า หก วัตถุดิบสามารถเลือกได้ค่ะ ในเซ็ตก็จะประกอบด้วยกุ้งขาว กุ้งแม่น้ำ หอยตลับ หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ ปูม้า ปลาหมึกค่ะค่ะสำหรับความพิเศษของวัตถุดิบที่ร้านกุ้งถังใช้นะคะ ก็จะเป็นวัตถุดิบคัดไซส์ค่ะ อย่างตัวกุ้งนะคะ เราก็จะใช้ไซส์ใหญ่พิเศษนะคะ นี่ค่ะ เป็นไซส์ สามสิบสอง สามสิบ ตัวโลต่อวันเลยนะคะ แล้วก็ส่งสดหน้าสาขาทุกๆวันค่ะ จากฟาร์มพันธมิตรของเราเองค่ะ เพราะฉะนั้นรับประกันความหวานความหอมของตัวกุ้งนะคะ สดใหม่แน่นอนค่ะ เมนูอื่นๆนะคะ นอกเหนือจากชุดรวมซีฟู้ดนะคะ เราก็จะมีเมนูใหม่ค่ะ ที่เพิ่งออกมานะคะ ให้ลูกค้าได้สะดวกสบายมากขึ้นสำหรับการทานที่บ้าน หรือว่าจะ Delivery ทานบนรถก็ได้นะคะ จะมีนี่ค่ะ เป็นกุ้งดองซีอิ๊วนะคะ สูตรเฉพาะของร้านกุ้งถังเราดองแล้วก็เคี่ยวน้ำดองมากกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นกุ้งถัง mini box ค่ะ จะเป็นกุ้งแกะเปลือกพร้อมทานนะคะ วิธีการทานเราก็จะง่ายๆค่ะ เราทานคู่กับสาหร่ายแล้วก็ข้าวสวยค่ะ เสิร์ฟคู่กัน แล้วก็มีน้ำจิ้มให้เลือกสองสไตล์นะคะ เป็นน้ำจิ้มแดงค่ะ อันนี้ทานกับกุ้งดองซีอิ๊ว แล้วก็น้ำจิ้มสูตรเขียวนะคะ เป็นน้ำจิ้มที่ทานกับกุ้งถังค่ะ ก็ถ้าอย่างเป็นชุดกุ้งถังปกตินะคะ เราก็สามารถที่จะแกะเปลือกแล้วก็ทานคู่กับข้าวกับ corn cheese ได้เลยนะ แต่ถ้าเป็นสองตัวนี้เมนูใหม่ของเรานะคะ เรามีวิธีทานที่แปลกใหม่กว่านั้นค่ะ คือลูกค้าทานเหมือนซูชิเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะมีสาหร่ายเกาหลีนะคะ ข้าวสวยโรยงานะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เหมือนทานเป็นคำๆ อิ่มพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็แค่เอาข้าวนะคะ วางบนสาหร่ายนะคะ แล้วเรานะคะก็จะหยิบกุ้งค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะผ่าแบบผีเสื้อนะคะ เพื่อที่จะล้างทำความสะอาดกุ้งอย่างดีนะคะ ให้น้ำดองมันเข้าสูตรนะคะ วางโปะลงไปนะคะ บนสาหร่าย เอาหางออกเล็กน้อยนะคะ และนี่ค่ะขาดไม่ได้เลย น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรเฉพาะของที่ร้านนะคะ ตัวนี้นะคะเราก็ใช้วัตถุดิบสดเหมือนกันค่ะ ทำวันต่อวันนะคะ นี่ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เอาเข้าปากนะคะ รับรองว่าอิ่มอร่อยแน่นอนค่ะ
ละลายไปเลยนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมจิ้มกับเหมือนเป็นน้ำพริกเผาของทางร้านนะฮะ เผ็ดมากนะครับ เผ็ดเข้ามาก่อนเลยแล้วก็หอม
ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัด บริการด้านวิศวกรรมระบบประกอบอาคารอย่างมืออาชีพกว่า สิบแปด ปี
และถึงเวลาแล้วครับที่ผมจะต้องชิมเมนูของความอร่อยนะครับจากร้านคาเฟ่โนเบิลครับผมสามเมนูอยู่ตรงหน้าผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห น่ารับประทานจริงๆเลยโทรสั่งได้เลยโทรสั่งอาหารนะครับและแนะนำร้านนี้ครับคาเฟ่โนเบิลนะครับโอ้โหสุดยอดนะครับท่าทางจะอร่อยแน่นอนนะครับผมขออนุญาตเปิดแมสนะครับ อืมถึงเวลาแล้วท้องร้องจอกจอกนี่ครับ ตามมาตรการนะครับ เอ้ยเข้าซอยใช่ไหมครับนี่ เข้าสายสองออกซอยสี่ฮะไม่ใช่นี่ครับ เข้าซอย แจ่มมากๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โห เครื่องเคียงเขาก็เยอะมากนะครับ มะนาวนะครับเลมอนนี่ให้มาโอ้โห ชิ้นเบิ่มเทิ่มเลย นี่ครับตักก่อนเลยดีกว่าครับ ข้าวซอย มา มับเขาให้ คำเริ่มนะครับให้ รู้ถึงให้รู้ถึงรสชาตินะครับจะได้ถึงใจนี่ครับ อือหือ หอมมากๆนะครับ รสชาติของเขา หอมถึงเครื่องเทศที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่าแจ่มจริงๆและน่องไก่นะครับความสุกของเขาเนี่ยกำลังพอดีเลยแบบกึ่งกึ่งจะออกไปทางเปื่อยด้วยซ้ำนะครับกัดไปแล้วนุ่มฉ่ำนะครับแล้วอมน้ำของเครื่องเทศ เรียกว่าทีเด็ดเลยทีเดียวนะครับเครื่องเทศของข้าวซอยเขาเนี่ยหอมมากพอรับประทานเข้าไปเนี่ยขึ้นจมูกเลยทีเดียวเฮ้ยไม่ธรรมดาครับเมนูนี้นะครับแล้วเครื่องเคียงเขาสุดยอดเลยปกตินะครับผมจะเห็นว่า ข้าวซอยเนี่ยจะเป็นแบบเส้นแบนๆนะครับเป็นแบบเส้นบะหมี่แบนๆแต่ที่นี่เป็นบะหมี่เส้นเล็กนะครับก็ถือว่า มันมันก็เข้ากันได้ดีนะครับปกติเส้นแบนแล้วมันจะ ได้ความจืดของของเส้นมันแป้งมันจะเยอะแต่พอมาเป็นเส้นหมี่แบบนี้นะครับเส้นมันเล็กลงแล้วแป้งมันรู้สึกว่าน้อยลงนะครับก็มันมันก็เข้ากันแล้วก็รู้สึกถึงเครื่องเทศของข้าวซอยมากขึ้นไก่อบโอ้โห แล้วดูในชามเขานะครับไก่อบของเขานะครับให้มาเป็นท่อนสะโพกนะครับติดน่องนะครับแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นก็เป็นอกนะครับ ผมขออนุญาต ตรงสะโพกดีกว่านะครับเพราะว่าผมชอบหนังด้วยดูครับคุณผู้ชมครับ แค่ช้อนเขี่ยเนี่ยหลุดออกมาแล้วนี่ โอ้ย มีน้ำจิ้มสองแบบนะครับ ผมขออนุญาตเป็นจิ้มซีฟู้ดดีกว่านะครับมีจิ้มซีฟู้ดกับจิ้มแจ่วนะครับ เนื้อสะโพกติดมันโอ้โห น้ำลายไหลครับ ข้าวไก่อบ นุ่มมากนะครับ คำแรกสัมผัสถึง รสชาติของซีฟู้ดก่อนซีฟู้ดเข้าไปปิ๊กกลมกล่อมกำลังดีนะครับเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบสามรสนะครับ เปรี้ยวหวานนะครับแตะเผ็ดออกมาหน่อยนะครับแล้วก็กัดเข้าไปเนี่ยรู้ซึ้งถึงความนุ่มของน่องไก่นะครับแสดงว่าเขาพิถีพิถันนะครับจัดเวลาได้ดีในการต้มหรือการตุ๋นหรือการอบของเขานะครับสุดยอดครับอันนี้ก็ถือว่าดีมากนะครับแล้วก็โอ้โหรสชาติของเขาไม่ธรรมดาครับผสมผสาน บวกกันกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดเลยทีเดียวครับผมสุดท้ายแล้วนะครับข้าวหมูอบมา อ่าขออนุญาตนะครับข้าวหมูอบโอ้โห แบบ ดิ้นดิ้นเลยอะ เต่งเต่งดิ้นดิ้นเลยฮะ โอ้โหข้าวซี่โครงหมูอบนี่ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหแล้วติดแบบเอ็นแก้วมาด้วยอะ ทีเด็ดครับ บอกได้เลยสามเมนูนี้ ไม่แพ้กันเลยครับ นี่ครับอือซี่โครงหมูอบนะครับ ดีมากครับ ละลายไปเลยนะครับแล้วเมื่อกี้ผมจิ้มกับเหมือนเป็นน้ำพริกเผาของทางร้านนะฮะ เผ็ดมากนะครับเผ็ดเข้ามาก่อนเลยแล้วก็หอม ถึงพริกขั่วนะครับแล้วกัดเข้าไปเจอกับซี่โครงหมูแบบโอ้โหฉ่ำเพราะว่าซี่โครงหมูเนี่ยอมน้ำซุปของน้ำหมูอบอยู่เลยมันกัดเข้าไปแล้วแบบโอ้โหพอดีกันมากนะครับเจอข้าวสวยร้อนๆฟินบอกได้เลยว่าสามเมนูนี้สุดยอดครับผม อ้าวสุดยอดมากๆนะครับและรอบหน้านะครับผมก็จะนำพาร้านอร่อยๆมาชิมให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับแต่รอบนี้ขออนุญาตจัดสามเมนูนี้ให้เกลี้ยงก่อนนะครับผมครับผม
ชิมไปทั่วโลก